When was a day, now there's a light. I see now, I see a light in the sky. Now there's a joy. I was waiting, I can't believe it. Now a new day.
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะนิวประจำวันที่ 10 เดือน 8 2017 นะครับผม รอบนี้เราก็มาอยู่กับงาน Dengeki Bunko Aki no Saiten 2017 นะครับผมก็เป็นงาน Dengeki Bunko ปี 2017 นั่นเอง ซึ่งในงานนี้นะครับผม โอเค จะจัดในวันที่ 1 ตุลาคมปี 2017 ที่ตึก UDX นะครับผมก็ตึกเดิมตึกเก่าเจ้าประจำใครไปมันก็จะรู้กันดีเลยครับผม โอเคก็ในงานนี้นะครับโอเคมีอีเวนต์หลากหลายอย่างนะครับผมแต่อีเวนต์ที่น่าสนใจก็คืออีเวนต์ของ Sword Art Online ที่จะเริ่มในเวลา 11 นาฬิกาครับผมจะเป็นอีเวนต์การพูดคุยของนักเขียน Sword Art รวมถึงผู้ผลิตแล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนนะครับผมอย่างเช่นบันไดนาโมโคก็มา Dengeki Bunko ก็มานะครับมาร่วมสัมภาษณ์ด้วยนั่นเองรายชื่อคนสัมภาษณ์ก็จะมีเลกิคาวาฮาระคนเขียนบทแล้วก็เป็นเจ้าของผลงาน Sword Art Online แล้วก็ editor ของ Dengeki Bunko ครับผมก็คือมิกิคาซึมะนะครับผมเขาก็มาเหมือนกันแล้วก็บริษัทสนับสนุนบันไดนามาโคเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผมมาในครั้งนี้เขาไม่ได้มาเพื่อขายของแต่เขามาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับ Sword Art Online เพราะว่าเขาเป็นผู้สนับสนุน Sword Art Online ตั้งแต่ภาคหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมโอเคคุณฟูทามิโยสุเกะนะครับผมถ้าไม่มีเขา Sword Art คงไม่มาถึงจุดนี้นะครับ <laughs> โอเคก็ผ่านไปได้นะครับเขามาในครั้งนี้เขามาพูดคุยเกี่ยวกับ Sword Art Online ตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยนะครับผมตั้งแต่เริ่มในซีซั่นที่ 1 จนกระทั่งถึงภาค Ordinal Scale เอาบันไดมาแบบนี้ก็แน่นอนครับเขาน่าจะมาพูดกันถึงแฟรนไชส์ใหม่ของ Sword Art Online ก็มีหัวข้อเขียนไว้เหมือนกัน Sword Art Online แฟรนไชส์ใหม่นะครับผมก็คือภาคใหม่โปรเจกต์ใหม่นั่นเองโปรเจกต์ใหม่ในที่นี้ก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ต่อจาก Ordinal Scale หรือก็คือ Alicization นั่นเองครับผมซีซั่น3นั่นแหละคิดว่านะเขาน่าจะมาคุยกันในจุดนี้หรือไม่ก็อาจจะประกาศในงานเลยก็ได้ว่าเฮ้ย Sword Art Online จะเริ่มสร้างซีซั่น3แล้วนะก็เป็นแค่การคาดการณ์นะครับผมแต่เขาเอาบันไดมาด้วยไงมีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเอ้ยในงานเนี่ยจะประกาศ Alicization จริงหรือเปล่านะครับผมประกาศภาค3หรือเปล่าเพราะว่ามันมีหัวข้อไงบอกว่า New Franchise Sword Art Online โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหม่ในที่นี้จะเป็นโปรเจกต์อะไรเอ่ยก็ต้องว่ากันไปเนาะจะเป็นโปรเจกต์หนังซีซั่น3หรือว่าจะเป็นโปรเจกต์เกมเพราะว่าบันไดนามาโคก็เป็นผู้สร้างเกม Sword Art เขามาด้วยเนี่ยเขาอาจจะทำโปรเจกต์เกมก็เป็นได้เหมือนกันอาจจะเป็นเกมภาคใหม่ปี 2018 หรือไม่ก็จะเป็น Sword Art Online ภาค 3 เหมือนกันก็ต้องว่ากันไปอีกทีนี่แหละคือตัวหัวข้อสำคัญของงานนี้ครับผมอาจจะเริ่มในเวลา 11 โมงนะครับผมแล้วก็ยังมีหัวข้ออื่นไม่ว่าจะเป็น หนัง The Movie อย่าง No Game No Life Zero หรือว่าจะเป็นมาโฮกะก็มาในหัวข้อเหมือนกันครับผมคิดว่าน่าจะมาขายของกันนั่นแหละก็เนาะหนังมันฉายไปแล้วไงก็ต้องมาขายของที่ล้างสต็อกนิดนึงนะครับผมก็ควรจะมา ก็แล้วก็ยังมีอีกหลายอีเวนต์ตามมาเหมือนกันนะแต่ว่าพวกน้องหลายๆคนก็สนใจแค่ไม่กี่อีเวนต์เนาะงั้นเราก็ไม่ต้องเล่าหมดเนาะ <laughs> เอาแค่นั้นแหละนะครับผมก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรนะงานเริ่มตอน 8 โมงแล้วก็สิ้นสุดตอน 6 โมงเย็นนะครับผมก็ถือว่ายาวใครจะไปก็ไปนะครับผมส่วนของพี่ก็กูไม่ไป <laughs> คือมันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่โดยส่วนตัวก็มีแค่ Sword Art Online New Franchise เท่านั้นที่น่าสนใจแต่ที่เหลือคือมันมาขายของอ่ะ บริษัทเดนเกกิมันก็เป็นบริษัทที่ทำเกมอยู่แล้วบริษัททำเกมของพวกฝั่งการ์ตูนก็ถือว่ามันก็ไม่มีอะไรนะบริษัทเกม2อันเลยเดนเกกิก็ทำทั้งหนังทำทั้งเกมเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่มันจะอิงไปเกมแล้วก็บันไดก็เป็นบริษัทเกมเหมือนกันมันก็นะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากจะอิงมันเท่าไหร่ว่ะบางที Sword Art Online New Franchise ตัวนี้อาจจะเป็นเกมก็ได้เหมือนกันนะครับผม ก็เนาะบันโกะมันก็เกมอ่ะบันโกะเดนเกกิมันก็เป็นเกมอยู่แล้วส่วนหนึ่ง บันไดมันก็เป็นเกมอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่ไอ้พวกนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำหนังเนาะมันก็ทำหนังก็มีโอกาสที่จะประกาศหนังเหมือนกันแต่ถ้าพูดถึงมีคนถามเนาะเผื่อถามไว้No Game No Life จะมี2ไหมครับมาโฮกะจะมี2ไหมครับกูไม่รู้กูไม่ใช่คนสร้างถ้าพูดถึงความเป็นไปได้ก็ว่าไปอย่างตอนนี้ก็ไม่มีนะครับผมเขาไม่น่าจะมาประกาศในงานนี้หรอกเพราะว่าคือหนังมันเพิ่งประกาศ movie ฉายกันไปใช่ป่ะฉายกันไปมึงจะมาเร็วอะไรขนาดนั้นไม่มีทาง <laughs> น้อยมากเรื่องที่ทำอย่างนั้นแต่ไม่ใช่มาโฮกะกับ No Game No Life แน่นอนครับผมโอเคที่มีหวังว่าจะมีภาคใหม่ก็มีแค่ Sword Art Online นี่แหละเพราะมีการพูดคุยกันชัดเจนว่าเฮ้ย New Franchise เอาทั้งคนเขียนบทมาเอาทั้งคนสร้างมา <laughs> ก็คนสร้างในที่นี้ไม่ใช่คนสร้างแบบทีมงานสร้างแต่ว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับผม ก็ค่อยว่ากันแล้วกันก็ถือว่าอนิเมะ part นี้นะครับผมโอเคก็จบลงเท่านี้ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตของวันที่1ตุลาคมเราค่อยว่ากันเนาะมันก็ต้องอัปเดตกันวันนั้นอยู่แล้วนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามีไลฟ์สดในงานก็จะดีใจเหมือนกันนะแต่คงไม่มีอ่ะ <laughs> โอเคก็ถือว่า part นี้จบลงเท่านี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม